สวัสดีค่ะ วันนี้โกดังแปะอ๊อดนะคะ จะมารีวิวการตัดหญ้าของรถ ตัดหญ้า 11 แรง Honda อยู่1คันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันว่าคันเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้ตัดหญ้าแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda นะคะ เป็นคันเล็กๆ เหมาะสำหรับสนามหญ้าเล็กๆ คันนี้ปลายจะไม่ได้เป็นปลายสะบัดนะคะ เป็นใบเฮลิคอปเตอร์เฉยๆนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดว่าตัดหญ้าฝั่งนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้าง รอบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ รถมันจะเร็วๆนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวลองดู ตัดไปทางนู้นเลย ตัดตรงไปเลย เดี๋ยวหลังจากตัดหญ้าเสร็จเราจะไปดูรีวิวรอบๆคันกันนะคะ ว่ารอบๆคันเป็นยังไงบ้าง คันนี้สีเดิมๆมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่ค่ะวิธีการตัดหญ้า ค่ะ ประมาณนี้เลย ข้อควรระวังในการใช้เครื่องตัดรถตัดหญ้านะคะ เราไม่ควรไปยืนอยู่ข้างๆของรถตัดหญ้าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหินมี ดินดีดออกมาโดนเราได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนหินกระเด็นออกมาได้นะคะ อันนี้ตัดมีหินมีอะไรด้วยนะคะ เสียงมันก็จะดังๆนิดนึงเวลาที่ตัด โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันค่ะ ใช้งานกันนะคะ คันนี้สตาร์ทเครื่อง เป็นระบบ safety นะคะ ขึ้นนั่งแล้ว เหยียบเบรกค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง ลงจากรถแล้วมันจะดับเองค่ะตอนนี้เหยียบเบรกสตาร์ทเครื่อง ลงจากรถแล้วจะดับเอง โอเค อันนี้มาดูเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็น ตัวนี้ค่ะ มาดูวิธีการขับรถกัน ค่ะปิดฝาลองขับลองนั่งตัดก่อน ตัวนี้เป็นตัว โยกเดินหน้าถอยหลัง
อันนี้เป็นลงใบตัดครับ
อันนี้เป็นลงใบตัดนะคะ
เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าสี่ครับถอยหลังหนึ่ง
เดินหน้าสี่มันจะเป็นสี่ขั้นสี่ขั้นใช่ไหม1 2 3 4แล้วก็ถอยหลังถอยหลังก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้เป็น เหยียบเบรก
แล้วก็ใส่เกียร์ค่อยปล่อย
เหยียบเบรกใส่เกียร์แล้วค่อยปล่อย
ก็คือขับไปแล้วใส่เกียร์ได้เลยไม่ต้องเหยียบก็ได้
ลงใบตัดค่ะ อันนี้ใบตัดลำดับ 1 2 3 4 5 แล้ว 6 ระดับ คันเร่งเครื่องยนต์นะคะ โอเค ไหนลองสตาร์ทเครื่องยนต์เหยียบเบรกค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ โอเค ยังไม่ต้องลงใบตัดก็มาใส่เกียร์เดินหน้า เกียร์เดินหน้า เกียร์1ประมาณนี้ เกียร์2ประมาณนี้ เกียร์3เกียร์4ใช่ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ไปเลยล้างรถกัน เร่งเครื่องยนต์นะคะ เร่งให้มันเร็วขึ้นนิดนึง กรองอากาศ มันเหมือนกรองอากาศรถยนต์เลย
เหมือนแว่นกลาง
ใช่ แล้วตัวนี้เป็นตัวดูน้ำมันเครื่องนะคะ ปิดเปิดดูได้เลยค่ะน้ำมันเครื่อง เราเปลี่ยนให้เรียบร้อย อันนี้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ 91 แก๊สโซฮอล์91 นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของสายพานเดิน สายพานตัดอยู่ข้างล่างค่ะ เรียบร้อย ใบตัดเราลับคมให้เรียบร้อยค่ะ วิธีการคลายหญ้านะคะ ให้ปลดตัว
ก่อน
ก่อนขับ ให้ปลดหางปลาตัวนี้ออก แล้วก็เก็บไว้ในล็อกตรงนี้นะคะ อันนี้คือการวิธีการคลายหญ้านะคะ โอเคค่ะ รอบๆคัน สนใจรถตัดหญ้าเรายังมีอีกหลายคันนะคะ หลายสิบคันเลย ตอนนี้ค่ะ เบอร์โทรด้านล่างได้เลย